สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะไปตามความฝันของลุงอึ้งนะคะลุงอึ้งบ่สบายบ่ได้ตามหลายงวดแล้วนะคะงวดนี้ได้ยินว่าลุงอึ้งฝันนะคะฝันว่าพ่อตายแล้วมาหานะคะ มาขายของให้นะคะ ขายของให้เป็นราคาเท่าใดไปชมนำกันเลยค่ะ ลุงอึ้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หนูได้ยินว่าลุงบ่สำบายบักโดนแล้ว <laughs> หนูก็บ่กล้ามารบกวนดีขึ้นแล้วแม่นบ่คะ
ครับ <laughs> เศร้าแล้วครับหายแล้ว
เป็นหยังเป็นหยังแนวเป็น
มันความดันต่ำ
ไปหาหมอ
หาหมอ
เพิ่นฉีดยาให้บ่
ฉีดยาให้น้ำเกลือเบาหวานน้ำ
ได้นอนโรงพยาบาลเพิ่นบ่
บ่ได้นอนดอก
คือว่าได้
ให้น้ำเกลือ
อ๋อให้น้ำเกลือ
เอาไป4-5เที่ยวบ่ได้ยังหาย
บ่ได้มาตาม
ให้น้ำเกลือเบาหวานน้ำ
บ่ได้มาตาม2 งวดแล้วแล้วประเภทไปไส
ไปเก็บเห็ด
เออพ่อใหญ่บุญเฮ็ดหยังใกล้ห้องบัดนี้เอา
ไก่กระเติกสร้างตัวได้ยินก็บ่เป็นหยังเด้อล่ะ
บ่แม่นเพิ่นสิจับมันต้มติมื้อนี้มื้อเลขออก
บ่ บ่
<laughs> ใกล้ห้องเด้อพี่น้อง ลุงฝันบ่ค่ะฝันบ่
ฝันอยู่ฝันว่าถ้าพ่อเพิ่น เอาหยังมาขายให้ผู้เพิ่นเสียไปปีกายนี่แหละ
ถ้าหนูจำบ่ผิด ที่หนูเอาเลขลุงอึ้งไปลง
ครับแล้วพ่อเพิ่นก็เสีย
14 แล้วที่เป็นพ่อผู้นั้นแม่นบ่
ครับ
ที่ว่าเลขออก
พ่อคนนั่นแหละ
14 ได้ออกได้มือเดียวสองมือพ่อก็เสียพ่อผู้นั้นแม่นบ่
ครับพ่อคนนั่นแหละ
พ่อผู้เดียวนี่เนาะแต่พุ่นมาเพิ่งฝันเห็นเพิ่นนี่บ่
เพิ่งฝันเห็น
เอ้า เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่ามาซื้อหยังให้กูในสู่เอ้ยว่าซั่นถุงละ25 บาท2ถุง50ว่าซั่น
เพิ่นเอาของมาขาย
กลับไปขอปู่เมื่อวานนี่ก็ขอปู่นำเด้อเมื่อวานนี่ อยู่ในวัด
ไปขอภูมิอยู่วัด
ได้45
ที่หา
ได้45
เดี๋ยวได้ค่ะหนูจด
ขอปู่ขาวนะ
อ๋อไปขอภูเขา
เมื่อวานเป็นวันพระใหญ่ก็เลยไปขอปู่ขาวเพิ่น มันก็หายป่วย
ก็บ่ได้หาเด้เนาะ บ่สำบาย หัวตาดีขึ้นเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่น
พ่อนี่ตั้งแต่ตายบ่เคยฝันเห็นจักเที่ย
แม่น
เพิ่งจะมาเข้าฝันนี่
มาฝัน
เพิ่นแต่งตัวคือไทเฮาบ่
แต่เฮาธรรมดานี่แหละ
คือคนบ่ได้ตายนี่แม่นบ่
ฝันเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เคยมาหาเด้
หึ
ฝันเห็นเพิ่นไปมีครอบครัวกับแม่ที่เสียไปกับน้องก็ไปอยู่นำกันนะซั่น คนละโลกตัวนี้ว่า
ตายแล้วเพิ่นก็ไปอยู่นำกัน
อยู่นำกัน
คือคนปกตินี่แม่นบ่
คือคนปกติ แต่ว่าบ่มีร้านค้าร้านหยังคือฝันเห็นเนาะ
อ๋อ
โอ้อยู่แบบโบราณจังซี่แหมน้องชายที่ตายไปแล้วก็ไปอยู่นำเพิ่นได้ล่ะ
บ่น้องชายตายก่อนบ่แม่นบ่
ตายก่อน
ตายก่อนพ่อ
ตายก่อนพ่อ
แม่ก็ตายก่อนพ่อ
ตายก่อน
พ่อตายที่หลัง
ตายที่หลังหมู่
สรุปแล้วฝันเห็นเพิ่นไปอยู่นำกัน
อยู่นำกัน
เพิ่นเอาอีหยังมาขายให้ลุง
เอาผลไม้คือหยังนี่ล่ะมาขายให้ถุงละ25 บาทเท่านั้น
ถุงละ25 บาท
สองถุง50ซื้อให้ในเด้อซั่น ที่ชอบบอกเลขก็เลยตี
ลุงตีว่าจังไดบัดนี้
ตีว่า2552อ่ะตัว
อัน50เด้
50นำหมดแล้วเนาะ
สองถุง50สองถุง50ก็สิบ่เป็น250บ่
250ที่
เออเพิ่นว่าสองถุง50แหม เนาะ
250แล้วก็สองตัวนำ
225เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเขียนก่อน
250ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันจะสองถุง50ก็สิเป็น20 250
ครับ
ถุงละ25
ถุงละ25ก็2552ถ้า25ตัวเดียวก็ได้เขากลับเอา
50กับ25
ครับก็เมื่อวานเนี่ยว่าเมื่อวานนี่ไปขอภูเขา
อ๋อเมื่อวานไปขอปู่ขาว
ได้45
ปู่ขาวให้
45
อันนี้ปู่ขาวให้45โอ้ยหนูก็ขอได้เมื่อวานนี่ไปขอให้ FC ได้ตัวเดียวกับลุงได้254ออกห้าน้อยห้าน้อยพิเศษ845
โอ้ยออกไปแล้วเมื่อคืนเนี่ย
มันออกแล้ว ออกน้อยแล้ว ขอแล้วข้างล่างได้00
นี่ขอรัฐบาลเนาะบ่ได้ขอฮานอยเพราะบ่เคยเล่น
ก็ขอรัฐบาลนั่นละบ่ได้ว่าขอน้อยดอกเพิ่นทางออกน้อยไหมอันนี้ปู่ขาวให้เนาะ
ขอภูเขาเมื่อวาน
45หางเดียวมันบ่
ครับหางเดียวนะ
แล้วลุงมักตัวใดนี่50 25 45นี่
ที่มัก45กับ25นี่ละ
มัก45กับ25คันเน้นก็เน้น25บ่
ครับเน้น25กับ45นี่แหละ
เพิ่นเอาของมาขายให้เป็นผลไม้
ผลไม้
ขายถุงละ25
ครับ
เพิ่นบอกว่าสองถุง50
ครับ
กตีได้ซ้ำนี่เห็นบ่คะพ่อแม่พี่น้อง FC จะตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะลุงอึงเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นตายแล้วนะคะ ตายแล้วมาขายของให้ขายผลไม้ถุงละ25สองถุง50ก็ได้เขียนเป็น250เลขสองตัวก็ตัดลงมาจะเป็น50กับ25 เลขปูขาวเพิ่นไปขอนำปูขาวจับปิงปองมันบ่ลุง
จับปิงปอง
จับปิงปองได้45นะคะ ไปขอวันพระมันบ่
วันพระเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อได้ตัวเดียวกับหนูเลยนะคะ แต่ว่าออกเพื่อนบ้านแล้วเด้อค่ะ45นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่แมันบ่ลุง
ครับมีคำนี้ละ
อันที่ฝันว่าพ่อมาขายของให้ขายผลไม้ให้ฝันแต่มื้อใด
เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อน
ก่อน
ก่อนมื้อวันพระอะไร
ฝันวันโกน
ครับวันโกน
เพิ่นก็มาถือมืออยู่เด้อเนาะ
มาถึงมืออยู่
ก็คล้ายว่าวันพระวันโกนเพิ่นจะปล่อยเนาะ
ครับ
เพิ่นปล่อย ที่ว่าปล่อยวิญญาณน่ะเนาะมาหาอยู่เฮียนนี่บ่
มาอยู่นั่นนี่แหละ ลูกเพิ่นก็มานี่ไว้เบิดทั้งพ่อทั้งแม่เด้
โอ้ลูกใส่กรอบไว้
ใส่กรอบไว้ทั้งพ่อทั้งแม่
แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นว่าเพิ่นมาหาจัก
บ่เคยฝัน
สุเทียก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่นำกันอยู่พุ่น
อยู่นำกันอยู่บ้านเพิ่นบ้านเก่ากับน้องชายผู้ชายหั่น
แปลกเนาะ
ตายแล้วก็ไปอยู่นำกันตัวนี่คือ
อยู่คือครอบครัวเฮานี่แม่นบ่
แม่น
แปลกเนาะคนละภพกับเฮาเนาะ
คนละภพ
ผู้ลางคนนั่นเท่าที่เห็นเขาเจ้าเว้าเนาะผู้ลางคนอันตายแล้วไปได้เมียใหม่เด้
บ่นี่ไปอยู่นำกันเลย
บางคนแหม
แม่น
บางคนตายแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเฮียนให้ได้เมียใหม่อยู่เมืองเพิ่นนั่นน่ะอยู่ภพเขาเจ้านั่นแหมบ่แม่นอันนี้เฮาเด้แปลกอยู่แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปอยู่นำกันฝันซ้ำนี่แม่นบ่
ครับกระดูกเอาไว้นำกันนี่กระดูกบ่ได้เอาออกแยกกันได้ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งแม่เอาไว้นำกันหมดเลย
เอาไว้นำกันเพิ่นเลยไปอยู่นำกัน
แม่นซื้อธาตุซื้อธาตุใหญ่เห็นบ่
ก็เพื่อเพิ่นบอกเลขเนาะเพิ่นมาขายของให้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขว่าเนาะลุงเนาะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ สรุปว่าลุงอึงเพิ่นฝันหน่อยๆฝันว่าพ่อตายแล้วเอาผลไม้มาขายให้นะคะ2ถุง2ถุง50ถุงละ25นะคะเพิ่นก็ตีออกมาได้ซ้ำนี่นะคะ แล้วก็ปูขาวไปขอจับปิงปองกับปูขาวก็ได้45หางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อพอเพิ่นมาให้โชคเนาะลุงเนาะ
ครับ
ตายได้ถ้าหลังปีใหม่นี่ก็ครบปีเนาะแสดงว่าบ้านพ่อปีเนาะ
บ่ทันได้
ตายบ้านถึงปี
เดือนธันวาแหละสิไปทำบุญให้เพิ่น
ใกล้ละ
เกี่ยวเขาแล้ว
แก่เขาแล้วเป็นปะ
แจกเขายังไม่ได้แจกเขาเพราะว่าตายปีเดียวสองคนนะซ้อนกันน้องแล้วก็พ่อเนาะช่วงที่เฮ็ดศาลาใหญ่เห็นไหม
แม่นแม่นตายตายไล่ๆกัน
ไล่กันที่บ้านก็ว่าบ่ให้เฮ็ดว่าซั่น
ก็เฮามีเงินเฮาพร้อมเฮาก็เฮ็ด
แม่น
อ้าวให้ลุงโชคดีเด้อมื้อแลงให้ได้เฮเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ลุงเอามาแบ่งปัน FC นะคะ
กัน
บ่ได้ตามสองงวดแล้วให้เฮดัง ๆ เด้อมื้อแลงโศกๆมันๆนะคะ